คุณรู้ไหมว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B ต่างกันมากกว่าที่คุณคิด แม้ทั้งสองจะมีอาการคล้ายกันแต่ความแตกต่างทางพันธุกรรมและพฤติกรรมการระบาดอาจส่งผลต่อระดับความรุนแรงการกลายพันธุ์และศักยภาพในการก่อโรคระบาดใหญ่ทั่วโลกได้อย่างมีนัยสำคัญมาพูดคุยกันเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเถอะ ไข้หวัดใหญ่ อินฟลูเอนเซอร์ เป็นโรคติดเชื้อที่รุนแรงในระบบทางเดินหายใจ ซึ่งเกิดจากไวรัสโดยสายพันธุ์หลักที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของมนุษย์ คือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B ทั้งสองสายพันธุ์นี้ ถึงแม้จะมีอาการที่คล้ายคลึงกันแต่ความแตกต่างทางพันธุกรรมและพฤติกรรมการระบาดมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อระดับความรุนแรงการกลายพันธุ์และศักยภาพในการก่อโรคระบาดใหญ่ทั่วโลก ดังนั้นการทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และ B จึงเป็นสิ่งสำคัญในการเฝ้าระวังและเตรียมพร้อมรับวัคซีนป้องกัน แตกต่างที่น่าสนใจ ความรุนแรง สายพันธุ์ A มักมีอาการรุนแรงกว่า และทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายได้มากกว่าสายพันธุ์ B โดยทั่วไปมีอาการรุนแรงน้อยกว่า แต่ยังคงอันตรายในกลุ่มเสี่ยง การระบาดกลายพันธุ์ สายพันธุ์ A มีการกลายพันธุ์ได้ง่ายกว่าทำให้เกิดการระบาดใหญ่ได้สายพันธุ์ B กลายพันธุ์ได้ช้ากว่ามาก ศักยภาพการระบาด สายพันธุ์ A สามารถทำให้เกิดการระบาดได้ในวงกว้างสายพันธุ์ B ไม่สามารถทำให้เกิดการระบาดวงกว้าง มักระบาดจำกัดตามฤดูกาล ช่วงการระบาด สายพันธุ์ A มักระบาดในช่วงต้นฤดูไข้หวัดใหญ่ ฤดูฝนต้นหนาว สายพันธุ์ B มักระบาดในช่วงปลายฤดูไข้หวัดใหญ่ ปลายฤดูหนาวต้นฤดูร้อน กลุ่มเสี่ยง สายพันธุ์ A พบในทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะผู้ใหญ่และผู้สูงอายุสายพันธุ์ B พบในเด็กเล็กและวัยรุ่นมากกว่า อาการและภาวะแทรกซ้อน แม้อาการเริ่มต้นจะคล้ายกันเช่นไข้สูงหนาวสั่นปวด เมื่อยกล้ามเนื้อและอ่อนเพลีย แต่ก็มีความแตกต่างในรายละเอียด สายพันธุ์ A มักมีอาการไข้สูงขึ้นอย่างรุนแรงและเฉียบพลันปวด เมื่อยกล้ามเนื้อทั่วร่างกายมากโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นปอดอักเสบหรือหลอดลมอักเสบสูงกว่า สายพันธุ์ B อาการมักค่อยๆ ปรากฏไม่รุนแรงทันทีไข้ในระดับปานกลางอาจมีอาการน้ำตาไหลหรือตาแดงร่วมด้วย ความสำคัญของวัคซีนป้องกัน เนื่องจากไข้หวัดใหญ่ทั้งสายพันธุ์ A และ B มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอาการรุนแรงในกลุ่มเสี่ยงเช่นเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวการฉีดวัคซีนจึงเป็นมาตรการสำคัญที่สุดในการป้องกันเนื่องจากไวรัสไข้หวัดใหญ่มีการกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะสายพันธุ์ A ที่กลายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วทำให้ความรุนแรงของเชื้อเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละปีวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลที่ใช้ในปัจจุบันจึงเป็นแบบ 3 หรือ 4 สายพันธุ์ Trivalent Quadrivalent ซึ่งจะครอบคลุมไวรัสหลักๆได้แก่ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ชนิด H1N1 H3N2 และ B อย่างน้อย 1-2 สายตระกูล สรุป ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A มีความรุนแรงและศักยภาพการกลายพันธุ์รวมถึงการระบาดใหญ่มากกว่าสายพันธุ์ B แต่ทั้งสองสายพันธุ์ก็ยังเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพ โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงดังนั้น การฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปี จึงเป็นมาตรการที่ดีที่สุดในการลดความเสี่ยงของการป่วยหนักการแพร่ระบาดและการเสียชีวิตจากเชื้อไข้หวัดใหญ่ทั้งสองสายพันธุ์คำถามสำหรับผู้อ่าน คุณคิดว่าสายพันธุ์ไหนที่คุณกังวลกับมากกว่าและทำไม มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ